สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆเลยนะครับ พบกับผมอีกครั้งนะฮะ วันนี้เป็นยังไงบ้างก็วันอันนี้นะฮะใครที่แชร์คลิปนี้นะฮะกรุณาติดต่อพี่เขาไปได้นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะใครเข้ามาแล้วนะฮะ กดไลค์กดแชร์ไปได้เลยนะครับ ใครที่กดไลค์กดแชร์นะครับ สามารถติดต่อพี่เขาไปได้นะครับ วันนี้ผมก็จะพูดเรื่องการทำธุรกิจอินดีมนะครับทำไมผมต้องมาทำอินดีมแล้วก็มาดูโครงสร้างแผนธุรกิจอินดีมนะครับ วันนี้ก็สวัสดีนะฮะสวัสดีทุกท่านเลย ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวไทยสปปลาว แล้วก็กัมพูชา แล้วก็ยินดีกับชาวกัมพูชานะครับ ที่บริษัทอินดีมนะฮะเติบโตนะครับ ไปเปิดที่บริษัทที่ อินดี ที่กัมพูชานั่นเองนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะฮะใครเข้ามาแล้วนะฮะก็ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ใครที่กำลังว่างงาน ใครที่กำลังตกงาน ใครกำลังอยากจะมีอาชีพที่ 2 กระเป๋าที่ 3 กระเป๋าที่4นะครับเพื่อสร้างรายได้นะครับ การทำธุรกิจอินดีมนั่นเองนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะฮะก็สวัสดีพี่ๆน้องทุกคนเลยนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะฮะได้ยินเสียงชัดไหมนะครับ ก็ฝากแชร์ด้วยนะฮะก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ ก็สวัสดีนะฮะเดี๋ยวขอฟังเสียงตัวเองก่อนนะครับ ก็ฝากแชร์ ได้ยินเสียงดีนะฮะได้ยินเสียงนะครับ ได้ยินเสียงนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็สามารถจะคอมเมนต์กันได้นะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ สวัสดีนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็สวัสดีนะฮะสวัสดีนะครับ สวัสดีนะฮะสวัสดีพี่ๆน้องทุกคนเลยนะครับ สวัสดีนะฮะอากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ ช่วงนี้เนาะนะฮะก็เป็นร้อนๆหนาวๆนะครับ ที่จังหวัดอื่นเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็สามารถจะพิมพ์คอมเมนต์ด้วยกันได้นะฮะ ก็สวัสดีนะฮะผมแนะนำตัวนะครับผมนายพิศิษฏ์นักธุรกิจดีมนะครับ ปัจจุบันนะฮะอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะฮะแล้วก็อยากจะฝากบอกว่านะฮะธุรกิจออนไลน์นะครับมันสามารถสร้างรายได้นะครับ ให้กับสมาชิกอินดีมใครที่อยากจะมาเป็นสร้างรายได้นะครับผ่านแบบฟอร์มของออนไลน์ด้วยมือถือนั่นเองนะครับ ธุรกิจออนไลน์นะครับรับรายได้ตั้งแต่วันละ 400นะฮะสูงสุดวันละ 5,200 บาทต่อวัน 40,000 บาทต่อวัน วันนี้นะฮะผม นายพิศิษฏ์นะครับได้เข้ามาร่วมธุรกิจโปรเจกต์ อินดีมโปรเจกต์ปลดหนี้นะครับด้วยผู้ชายคนนี้นะฮะที่ผมได้ติดตามรายการของ พี่เขามานะครับ ก็อยากจะบอกว่าวันนี้นะฮะก็อยากจะฝากบอกใครๆหลายๆคนนะครับ ที่อยากจะว่างงานสนใจธุรกิจดีม ก็สามารถจะ เข้ามาฟังผมเข้ามาเพราะผู้ชายคนนี้ครับ
อินดีมคืออาณาจักรแห่งนวัตกรรมที่มี Innovation Design และ Empire เป็นเสาหลักสำคัญของการทำธุรกิจครับ หน้าที่ของเราครับคือสนับสนุนความสำเร็จของสมาชิกภายใต้แนวคิด Social Enterprise ครับ โดยกลยุทธ์ทางการตลาดครับ เรามุ่งเน้นการใช้นวัตกรรมเพื่อผลิตสินค้าที่มีคุณภาพสูง ใช้แล้วเกิดผลลัพธ์อย่างน่าพึงพอใจครับ และสำคัญที่สุดครับ เราใช้แผนธุรกิจที่สร้างผลตอบแทนกับสมาชิกอย่างยุติธรรม และนอกจากนี้ครับ เราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาสังคม เราจึงได้สร้างงานให้กับกลุ่มเกษตรกร รวมถึงพันธมิตรที่สำคัญทางธุรกิจที่เป็นหน่วยสนับสนุน และผลิตวัตถุดิบ ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในการผลิตสินค้าของพวกเราครับ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างมั่นคงและยั่งยืนในทุกภาคส่วนครับ เพราะความสำเร็จของคุณคืองานของอินดีมครับ
สวัสดีนะฮะมันเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับฟังประธานบริษัทของอินดีมโปรเจกต์ปลดหนี้นะฮะ ประธานบริษัทนะครับคุณก้องนะฮะเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านนะครับแล้วก็นะฮะได้ตัดสินใจนะครับคุณก้องนะเปิดธุรกิจมาตั้งแต่ปี61นะครับ ก็1กรกฎาคมนะครับวันที่เปิดบริษัทนะครับวันที่1กรกฎาคมปี2561นะครับวันนี้นะฮะใครที่กำลังว่างงานตกงานทำธุรกิจส่วนตัวนะครับใครอยากจะเข้ามาร่วมนะครับกับธุรกิจอินดีมโปรเจกต์ปลดหนี้ซึ่งมันไม่มีผลกระทบกับชีวิตประจำวันของเรานะครับไม่ว่าจะขายอะไรก็แล้วแต่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเป็นครูเป็นข้าราชการนะครับ เป็นนักธุรการเป็นตุลาการเป็นทนายความเป็นอะไรแล้วแต่นะครับทุกคนเป็นหนี้ วันนี้นะฮะสถานการณ์ของเรานะครับเจอกับสถานการณ์โควิดหรือมีรายได้ต่ำนะครับหรือว่าประกอบการธุรกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็น ผู้ประกอบการเองนะครับร้านห้างต่างๆนะครับที่ได้ผลกระทบจากพิษ เศรษฐกิจโควิดนะครับวันนี้ผมอยากแนะนำเสนอว่าวันนี้ พี่ก้องนะครับเปิดบริษัทมาเพื่ออยากจะให้พี่น้องนะครับได้เข้ามาร่วมไม่ได้จำกัดวุฒิการศึกษานะครับไม่เกี่ยวกับใบปริญญานะครับวันนี้ อยากจะให้ท่านได้มองโอกาสวันนี้นะฮะผมก็ได้เข้ามาเพราะผู้ชายคนนี้นะครับ แล้วก็ยังมีสีผู้บริหารของเรานะฮะที่นะครับมีมากมายความสามารถไม่ว่าจะเป็นหม่อมตรงเองนะครับหม่อมหลวงพอยศกัลยาณวงศ์แล้วก็คุณสมภพปันศรีคุณโอมรวีพัฒน์รวีพงษ์และคุณรัชนันท์นะฮะดีรัศมีหรือว่าคุณแนนนี่วงกิริวรี่นะฮะอดีตนักร้องนักแสดงของเมืองไทยนะครับสีผู้บริหารของเรานะฮะมีหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับแล้วก็ยังให้ธุรกิจอินเดียเติบโตเป็นอย่างมากส่วนกระแสนะฮะในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะครับใครที่ ว่างงานอยู่อยากสนใจทำธุรกิจเครือข่ายนะครับไม่ได้มีความสามารถหรืออะไรแล้วแต่มันสามารถทำได้นะครับ ก็ยังออกรายการนะฮะไม่ว่าจะออกรายการต่างๆ สื่อต่างๆ เพื่อแสดงให้ถึงศักยภาพของนักธุรกิจอินดีมใครเข้ามาแล้วมีรายการหรือเปล่าออกรายการหรือไม่นะครับก็ยังมีรายการเพชรรามานะฮะแล้วก็ตอนนั้นนะพี่ยศติดหนี้อยู่4 ล้านนะฮะเข้ามาทำธุรกิจอินดีมกว่าจะออกรายการนะครับมีรายได้จากบริษัทอินดีมโปรเจกต์ปลดหนี้นะฮะ20 ล้านบาทนะครับวันนี้นะฮะธุรกิจเครือข่ายนะครับเป็นธุรกิจหนึ่งนะครับที่สามารถจะ ทำให้พ่อแม่พี่น้องนะฮะได้มีรายได้นั่นเองนะครับไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยมีตั้งแต่อายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปก็สามารถทำธุรกิจนี้ได้ก็ยังออกรายการคุณก้องสตอรี่ออกการรายการ Today Show รายการอายุน้อยร้อยล้านนะครับ ก็ได้จดถูกต้องตามกฎหมายนะครับถูกต้องตามกฎหมายไทยนะครับสามารถตรวจสอบได้นะครับธุรกิจดีมนะครับไปที่ Google นะฮะไป search นะฮะสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนั่นเองระดับที่ดีมอยู่ที่295นั่นเองนะครับ ก็นะฮะโรงงานของเรานะฮะอยู่ที่อำเภอแม่ลาวนะครับจังหวัดเชียงรายมีพื้นที่กว่า700ไร่นะฮะมีโรงงานกว่า700ไร่นะฮะมีพื้นที่นะฮะตรงนั้นมีน้ำพุแร่เย็นมีแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับมีน้ำพุแร่เย็นนั่นเองมาสกัดเป็นสินค้าให้กับสมาชิกอินดีมนั่นเองนะครับ ก็สินค้าเหล่านี้จะอยู่ในแพ็กเกจที่เราสมัครเข้ามาแล้วสร้างรายได้นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว GX เอง i9 S9 9 V9 E9 9 นะครับแล้วก็ BJ9 นะครับสินค้าเหล่านี้จะอยู่ในแพ็กเกจสินค้าที่เราสมาชิกอินดีมที่สมัครเข้าแพ็กเกจเข้ามาแล้วสร้างรายได้นั่นเองนะครับ ก็พี่น้องฮะอยากจะนำเสนอตรงนี้เราเจอสถานการณ์โควิดนะครับตัว GX เนี่ยมันสำคัญกับผมมากและคนในครอบครัวกับสมาชิกแล้วก็ ที่ได้กินนะครับได้กินได้มันเป็นอาหารเสริมนะครับไม่ใช่ยานะครับมันไปช่วยนะฮะภูมิคุ้มกัน นะครับ ผมนะฮะได้กินแล้วก็ได้เจอประสบการณ์เยอะแยะมากมายกับโควิดเนี่ยนะฮะผมไม่ติดนะครับแต่คนในที่ไม่กิน GX เนี่ยติดฉะนั้นวันนี้คนที่ทำเป็นดีไม่ติดโควิดสักคนนะครับมันก็ทำให้เรารู้ว่ามันมีภูมิคุ้มกันสร้างนะครับ ก็ได้รับการยอมรับจาก ISO นะสินค้าของเรานะได้รับมาตรฐานอย.ทุกตัวนะครับแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นลดปัญหากรดนะฮะย้อนในลำไส้นะฮะแผลในกระเพาะนะครับใครที่เป็นกระเพาะแล้วก็ลดอาการอักเสบของเนื้อเยื่ออวัยวะต่างๆนะครับก็ยังมีสารสกัดพลูคาวนะครับแล้วก็ลดใครที่เป็นภูมิแพ้นะครับผมจะขอแนะนำสินค้าสักตัวแล้วกันนะครับ ก็พี่ยศนะฮะติดหนี้อยู่4 ล้านในช่วงนั้นนะครับเข้ามาตั้งแต่ปี61นะตอนนี้ก็ยังไม่สายนะครับทำได้นะทำมา1ปีรับไป13ล้านบาทนะครับมีคนทำได้นะฮะพี่ครับวันนี้ถ้ามีคนทำได้เราก็คนเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนทำได้หมดเลยนะครับไม่ได้จำกัดเพศไม่ได้จำกัดวัยเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ความคิดของตัวเองเราอยากจะปลดหนี้หรือไม่อยากจะมีเวลาไปเที่ยวกับครอบครัวหรือไม่อยากจะเป็นอิสระภาพหรือไม่สวัสดีครับพี่กองมีนะฮะจากสป.ลาวสป.ลาวก็ทำได้นะครับวันนี้ พี่ๆเคยรู้ไหมว่ามันมีธุรกิจหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้มากที่สุดลงทุนน้อยเก็บเกี่ยวได้ตลอดชีวิต เป็นมรดกให้กับลูกหลาน เพราะฉะนั้นวันนี้มีคนทำได้พี่ก็ทำได้นะครับ ตอนนี้พี่ยศนะฮะรับรายได้จากอินดีมนะครับทำมา 3 ปีกว่า รับไป 55 ล้านบาทแล้วนะครับ แล้วก็ยังมี หมอมริวันนะฮะก็เป็นอาชีพข้าราชการนะครับ อาชีพราชการก็ว่ามั่นคงมาตรฐานใช่ไหมครับ แต่มีการกู้ยืมหนี้นอกระบบนะครับ การกู้ต่างๆ วันนี้นะครับใครอยากปลดหนี้ก็มาทำที่อินดีมทำมาปีกว่านะครับ รับไป 3 ล้านบาท อินดีมมันตอบโจทย์ทุกสาขาอาชีพครับ ไม่มีวุฒิการศึกษาไม่เกี่ยวกับใบปริญญา มีตั้งแต่อายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปก็สามารถทำธุรกิจนี้ได้ มันช่วยกันทำครับพี่ ไม่ได้ทำคนเดียว ไม่ได้ปล่อยคุณสมัครเข้ามาแล้วมาเป็นเจ้าของธุรกิจแล้ว สร้างรายได้ร่วมกันครับ ง่ายๆทำไม่เป็น ไม่มีใครทำเป็นหรอกพี่ ตั้งแต่แรกเริ่มไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างซ่อมรถก็แล้วแต่ คุณก็ต้องเกิดจากการเรียนทั้งหมดครับ ใช่ไหมไม่มีใครแล้วครับ เกิดมาแล้วซ่อมรถเป็นไม่มีฮะมันต้องการเรียนรู้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะทำธุรกิจประกอบการต่างๆเนี่ยเราต้องรู้จักการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นเราก็มีห้องเรียนรู้ฟรีไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นการยิง ad ทำวิดีโอลงโอวิดีโอ YouTube ต่างๆ ฟรีหมดนะครับ ก็โค้ชสุพรรณิกานะครับ ก็เป็นข้าราชการเหมือนกันนะครับ เป็นผอ.กองคลังอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นอาชีพข้าราชการ ทำ2 ปีอินดีมปลดหนี้10 ล้านบาท เดี๋ยวนี้ก็ทำปาไป10 กว่าล้านแล้ว มันเป็นการลงทุนเพียงครั้งเดียวพี่นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ มันไม่ได้ยาก แต่มันยากตรงที่เริ่มไม่ได้ ไม่เป็นคิดมาก นะครับ ผมนะครับก็ไป เจอพี่ก้องนะฮะอยู่ที่จังหวัดพระธาตุนาดูนนะฮะจังหวัดมหาสารคาม ก็ไปเจอนักธุรกิจ แล้วก็ไปเจอสมาชิกใหม่ๆนะครับ ก็ได้ไปเล่าเหตุการณ์ต่างๆ การเข้ามาทำอินดีมต้องทำยังไงนะครับ เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่ตัวของพี่ว่าวันนี้เราเริ่มได้หรือยัง เรามีผู้นำต่างๆ มีผู้ upline ต่างๆ มีแม่ทีมผู้นำทีมช่วยพี่ support พี่ต่างๆ เพื่ออยากจะให้พี่ปลดหนี้เข้ามาแล้วก็อยากจะให้มีรายได้นั่นเองนะครับ ก็ คุณก้องนะครับก็จับมือกับ Bitkub นะครับนะครับเป็นหุ้นนะฮะ ก็ไปเรื่องราวกับสมาชิกแล้วกันนะครับ เริ่มต้นการทำธุรกิจดีมนะครับกับบริษัทอินดีมกรุ๊ปนะครับสำหรับสมาชิกคนไทยนะครับมีตั้งแต่อายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ก็สามารถใช้บัตรประชาชนหน้าบูธแบงค์2อย่างนี้ก็สามารถมาเป็นเจ้าของธุรกิจร่วมได้นะครับ ถ้าเป็นชาวต่างประเทศนะครับ หรือชาวประเทศลาว กัมพูชานะครับ ก็สามารถใช้พาสปอร์ตลาว บัตรประชาชนลาวนะครับ ใบสำมะโนครัวลาวนะครับ ก็ค่าสมัครสมาชิกนะครับอยู่ที่ 350 บาทต่อรหัสนั่นเอง แล้วก็ยังประกันอุบัติเหตุให้กับสมาชิกอินดีมนะครับ สมัครมาแล้ว ยังได้อุปกันอุบัติเหตุอีกฟรีนั่นเอง ก็ 100,000 บาทนะครับต่อรหัสนะครับ ไซส์ต่อมาเป็นการใช้แพ็กเกจสร้างรายได้ ไม่ว่าพี่จะน้องจะเริ่มด้วยไซส์ไหนก็แล้วแต่มันคือโอกาสนะครับใครเข้ามาแล้วนะฮะกรุณาพิมพ์คอมเมนต์ขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ แชร์ไปด้วยนะฮะก็เริ่มต้นนะฮะสินค้าที่ผมพูดมามันจะอยู่ในแพ็กเกจนี้ ทุกแพ็กเกจเลย นี่คือสร้าง โครงสร้างให้กับสมาชิกที่สร้างที่อยากเข้ามาเป็นสมาชิกอินดีมที่อยากจะมีรายได้นั่นเองก็เริ่มต้นที่ไซส์ S นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 3,350 บาท นะครับก็รับรายได้ไม่เกินสูงสุดวันละ 5,200 บาทต่อวันนะครับ ก็ยังมีไซส์ SPF Future ไซส์นี้นะฮะเริ่มต้นที่ 11,900 บาท รับรายได้สูงสุดไม่เกินวันละ 5,200 บาท นะครับได้50หุ้นใบหุ้นส่งตรงไปถึงบ้านเลยนะครับ ต่อมาสิทธิประโยชน์ของไซส์ L นะครับไซส์ L อยู่ที่ราคาที่ 27,900 บาทมีรายได้วันละ 40,000 บาทนะครับ เขาเรียกว่าไซส์ LPF Future นะครับตอนนี้นะฮะลดนะฮะวันนี้วันเดียวนะครับตั้งแต่เมื่อวานนะครับก็ราคาเริ่มต้นนะฮะใครสมัครไซส์นี้นะฮะได้หุ้น200หุ้นฟรีๆได้ใบหุ้นจริงๆนะครับแล้วก็สร้างรายได้วันละ 40,000 บาทโอเคไหมสมัครเพียงครั้งเดียวลงทุนครั้งเดียวนะครับราคาอยู่ที่ 38,490 บาทใครสมัครไซส์นี้ สร้างรายได้วันละ 40,000 ได้สินค้าไปใช้ตะกร้าหนึ่งนะครับ แล้วก็ยังมีแถม MVP Token นะครับสมัครไซส์ LPF ได้ MVP Token 250 เหรียญนะครับ ก็มีรายได้ทุกคนนะครับใครสมัครมาแล้วไม่ว่าจะเป็นตำรวจไม่ว่าจะเป็นข้าราชการไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับที่เข้ามาก็มีรายได้ 8,000 4,000 8,000 บ้างนะครับก็เป็นเรื่องปกตินั่นคือสร้างรายได้คุณสมัครมาแล้วคุณได้สิทธิพิเศษจากอินดีมคือสร้างรายได้นั่นเองนะครับ ก็ทริปท่องเที่ยวโปรโมชั่นต่างๆนะครับก็จะมี บริษัทก็จะมี เรื่องราวต่างๆนะครับในการท่องเที่ยวต่างประเทศในประเทศนะครับก็จะแจ้งอีกทีหนึ่งในทางแอดมินนะครับก็ช่วงโปรโมชั่นสมาชิกอินดีม ต่อไปเป็นโครงสร้างรายได้นะฮะใครที่สมัครอินดีมตัวผมแล้วกันผมเข้าใจว่าอินดีม LPF มันได้อะไรหนึ่งมันได้หุ้นใช่ไหมครับผมสมัครมาแล้วผมเข้ามาเรียนรู้ก่อนทีเนี้ยผมก็ไปบอกเพื่อนเพื่อนที่เป็นหนี้เพื่อนที่อยากมีรายได้ติดหนี้ไม่มีรายได้มีอาชีพเป็นครูเป็นข้าราชการแต่ รายได้ไม่พอจ่ายกับสิ่งที่เราเป็นอยู่เราเป็นหนี้รถเงินเดือน 15,000แต่ทีเนี้ยภาระมันมากขึ้นค่ารถ 9,000 นะฮะค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟต่างๆไม่พอแล้วก็เกิดอยากทำ ผมก็ไปชวนว่าเป็นธุรกิจของใครเป็นของคุณก้องเขาก็เลยตัดสินใจทำเป็น L นะครับ วันนั้นผมก็ไปชวนเพื่อนอีกคนมันติดตัวได้2คนนะครับเพราะว่าเป็นแผนแบบไบนารี่ติดตัวได้แค่2คนนะครับเพื่อนของผมบางคนนะฮะไม่มีงานตกงานออกจากงานนะครับนายจ้างลูกจ้างไล่ออกจากงานนะครับอาชีพที่รักแต่นายจ้างอยู่ไม่ได้เพราะสถานการณ์โควิดนะครับอยู่ไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจเป็น SP ไม่มีเงินลงทุนแต่มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งที่มันสามารถสร้างรายได้วันละ 5,200 บาทต่อวันเขาสนใจสมัครมาเป็นไซส์ S ครับ เมื่อสมัครเข้ามาแล้วนั่นก็คือรายได้ ของผมในวันนั้นผมจะรับรายได้ 3,700 บาทนะครับข้อนี้จะได้ทุกวันนะครับแล้วก็จะจ่ายทุกศุกร์และคะแนนข้างแข็งนะครับก็ยังเอาไว้ให้เราอยู่เพื่อสร้างรายได้วันถัดไป ไซส์ LPF นะเข้ามาเรียนรู้เข้ามาดูโครงสร้างธุรกิจดีมเป็นไปได้ไปแนะนำเพื่อนนะฮะไม่รู้มันเป็นธุรกิจออนไลน์นะฮะแนะนำใครแต่ผมก็ไม่รู้นะครับ ไซส์ S เหมือนกันอยากปลดหนี้อยากมีรายได้ตกงานนะครับมันเป็นการลงทุนเพียงครั้งเดียวพี่แล้วมันสร้างให้เราได้ตลอดชีวิตไม่ใช่แสลูกโซ่อันนี้เขาเรียกว่าโครงสร้างธุรกิจนะครับ ก็จะมีรายได้ ในวันนั้นครับนะฮะจะมีข้างซ้าย 5,000 ทีวีข้างขวา 5,000 ทีวีรวมกันเป็น 10,000 ทีวีนั่นคือรายได้เกิด balance กันก็จะเกิดรายได้เที่ยงคืนในวันนั้น ข้างบนก็ได้นะครับรายได้แบบเป็น win ข้างบนจะได้ 8,000 บาทนะครับแต่ข้างล่างฮะไปแนะนำด้วยได้ 10,000 เสริม 3,000 บาทคุณทำงานวันเดียวนะครับเท่ากับเงินเดือนของคุณ 15,000 บาทแต่ถ้าคุณแนะนำ LP และ LPF คุณจะได้ 13,000 บาทครับพี่น้อง เอาดิใครจะไวกว่ากันแล้วมันจะชื่อว่า อินดีโปรเจกต์ปลดหนี้เหรอนะครับ ไซส์ SP นะฮะก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะครับไซส์ SP ก็ไปแนะนำ LP และ LPF มานั่นคือไซส์ธุรกิจโครงสร้างไปบอกเพื่อนมา แต่ไซส์ SP เป็นไซส์เล็กที่สุดในบริษัทนะครับแต่รับรายได้สมัครเข้ามา 3,350 บาทแต่คุณรับรายได้ 5,200 บาทเท่ากับเดือน100,000กว่าบาทครับ สมัคร 3,000 กว่าบาทแต่สร้างรายได้เดือนละแสนพี่เอาไหมอยากจะมีแบบนี้ไหมนะครับแล้วมันทำได้ตลอดชีวิตด้วยสินะครับ ได้ 13,000 แต่คุณเป็นไซส์ S ถ้าคุณไม่อยากจะให้ 13,000 บาทหายไปคุณต้อง up ตัวเองเป็น L ครับ up ได้ด้วยเพราะรายได้ 13,000 ไง 13,000 มันขาดไปเยอะไหมพี่แทนที่จะได้ 13,000 บาทกลับได้ 5,200 บาทต้อง up เป็น LP ตัวเองให้ได้เพื่อไม่อยากจะ ให้รายได้มันหายไปนะครับ สิทธิพิเศษก็เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นรายได้ 20 ชั้นลึกนะครับข้อนี้ได้เยอะมากนะครับข้อนี้จะได้ วันที่ศุกร์ของเดือนถัดไปนะครับ20 บาทผมมีใต้องค์กร 1,000 คนผมก็ได้ 20,000 บาท ขยับงานอีกได้40 บาทนั่นคือการขยับรายได้ดีๆนี่เอง ได้ 40,000 บาท อ่ะไม่พอใช้นี่ขยับรายได้มาอีก100 บาทนะครับอยู่ที่ 1,000 ทีวี 6,000 ทีวี 200 ทีวี ได้เดือนละแสนพี่คิดเอาสมัครอินดีมได้เยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นวันนี้มันก็คือโอกาส ถ้าทุกคนไม่รู้จักอินดีม อย่าเพิ่งปฏิเสธนะครับ ไซส์ต่อมานะฮะถ้าใครเป็น SP นี่คือ All Sales Sponsor 2% สมาชิกอินดีมถ้าคุณเป็น SP คุณต้องแนะนำ4คนในเดือนนั้นวันที่ท่านสมัครมา ฝั่งขวา2คนฝั่งซ้าย2คนคุณรับ All Sales 2% นี้ไปเลยจากบริษัทครับ ก็ถ้าเป็น L หรือ LPF Future คุณ มาเดือนนี้ แนะนำเพียง2คนเท่านั้นจะซ้ายหรือขวาก็แล้วแต่คุณรับไปเลย 5% ทุกเดือน เข้าใจไหมครับ1รหัสซ้ายหรือขวาก็ได้ นะครับคุณรับ All Sale 5% ไปเลยบริษัทจ่ายให้พี่เลยพี่ไม่ได้จำเป็นต้องขายด้วยพี่รับ All Sale 5% ทุกเดือนครับพี่โอเคไหมตรงกัน สมัครเข้ามาแล้วนะฮะ ได้อะไร1ท่านมีรหัสสมาชิกอินดีมโปรเจกต์ปนี้ ท่านจึงได้ลุ้นหวยสมาชิกอีกในวันที่1กับวันที่16นั่นคือวันหวยออกสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ เมื่อรหัส สมาชิกอินดีมไปตรงกับวันเลขท้ายนะฮะวันที่หวยออกท่านจะได้ ถูกรางวัลนั่นเองนะครับถ้าเป็น SP ท่านรับไป 50,000 บาทค่าสมัคร 3,350 บาทลุ้นหวยได้ด้วย1งวด รับไปเลยรหัสสมาชิก555คุณรับไปเลยฮะแล้วยังมีข้างเคียงให้พี่ด้วยข้างเคียง3ตัวหน้าข้างเคียง3ตัวท้ายรับไปอีก 3,000 บาทโอเคไหมนะครับแต่ถ้าเป็น L หรือ LPF ครับบวกไปอีก 15,000 ตรงรางวัลเลขที่1เลขท้ายสมาชิกคุณรับไปเลย 65,000 บาทถูกข้างเคียงได้ 5,000 บาทมันจะเพิ่ม 2% นะฮะเพิ่ม2เท่าข้างเคียง3ตัวหน้ารับไป 5,000 ข้างเคียง3ตัวท้ายรับไปอีก 5,000 นั่นคือเลข All Sales Sponsor เลขท้ายรหัสสมาชิกครับพี่บริษัทแจกเยอะแจกจริงนะครับ ก็คุณสมบัติ star นะครับสร้าง star รับยอดขายทั่วโลก 1% ครับพี่ ใครที่ต้องเป็น L หรือ LPF มีรายได้จาก upline หรือจากการแนะนำตรง มีรายได้ 8,000 ในนับจากวันที่สมัครเข้ามา จะมีเวลาย้อนหลังให้พี่31วันนะครับนะฮะสร้างรายได้วันละ 8,000 จาก upline หรือเปล่านะครับจาก พี่เองไปแนะนำมามีรายได้ 8,000 ปุ๊บพี่รับ all sale 1% ยอดขายสมาชิกอินดีมทั้งบริษัทเลย รับไปเลยครับ 1% น้องเอเชียมีอายุ 18 ปีนะฮะก็สามารถทำธุรกิจอินดีมได้ เปิด 2 รหัสรับไป190,000ครับพี่น้อง มีคนทำได้พี่ก็ทำได้นะฮะก็จะมีท่องเที่ยวต่างๆกับบริษัทนะครับก็จะมีการนัดหมายนั่นเองนะครับ ก็นะฮะนี่ตรงที่ไปเที่ยวตามบริษัทไปถ่ายรูปกับคุณก้องไป นะครับไปเจอสมาชิกอินดีมพี่ก้องก็จะไปเจอสมาชิกอินดีมนะครับเจอง่ายๆอย่างนี้เลยใครอยากเจอคุณก้องนะครับก็จะมีโมเมนต์นะฮะตอนนี้มันเป็นช่วงโควิดเราอาจจะเจอกันผ่านไลน์นะครับ ก็อย่างนี้เลยมีนะครับก็คุณคิดว่าดูทำไม่ได้ดูคุณลุงคนนี้พี่คิดว่าตีอายุไปเท่าไหร่เอา อย่างน้อยก็70ครับทำได้ฮะสุกนั้นนะฮะรวม 17,200 บาท พี่ อินดีมไม่ได้เกี่ยวกับอายุ อินดีมไม่ได้เกี่ยวกับความสามารถ อินดีมไม่ได้เกี่ยวกับความรู้อินดีมแค่คุณให้โอกาสกับตัวเอง คุณก็มีรายได้ครับแบบเนี้ยง่ายๆแบบเนี้ยเป็นงานออนไลน์เพียง1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงต่อวันคุณจะทำตอนไหนก็ได้ครับพี่ แล้วอินดีมก็ยัง มีโปรโมชั่นทุกเดือนนะการซื้อทุกอะไรเนี่ยจะมีจับสลากนะครับแล้วก็มีการเรียนรู้นะผ่านซูม การเรียนรู้แบบออนไลน์นี่แหละนะครับไม่ต้องเดินทาง ไม่ต้องเติมน้ำมันมาหานะครับแบบง่ายๆอยู่ที่ไหนก็ทำได้อยู่ต่างประเทศก็ทำได้โดยระบบผ่านการซูม แล้วก็การเรียนรู้กับสมาชิกอินดีมใครที่สมัครเข้ามานะวันจันทร์ก็เป็นห้องระดับผู้นำวันอังคารวันเนี้ยนะครับก็จะมีคนเนนนี่แล้วก็คุณโอมนะครับ ในห้องใหม่นะครับก็จะมีรหัสสมาชิกเข้าไปเรียนนะครับ มีรหัสสมาชิกอินดีมเนี่ยกดเข้าไปปุ๊บฉันชื่อนี้นะครับฉันเป็นสมาชิกใหม่ก็จะเข้าไปเรียนซึ่งไปสอน mindset ไปสอนเรื่องการทำธุรกิจต่างๆปรับ mindset การทำธุรกิจจะอินดีมจะคว้าเงินหลายๆล้านเนี่ยทำยังไง คณะกรรมการเองผู้บริหารเองประธานบริษัทเองก็จะมาสอนพี่วันนี้เราอยู่ในกลุ่มกับคนสำเร็จ คุณอยู่ในกลุ่มไหนคุณอยากปลดหนี้ก็เข้ามา วันพฤหัสนะครับใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกก็สามารถจะเข้ามาฟังร่วมฟังได้นะครับก็จะมีคุณเจมส์นะครับผู้บริหารคุณเจมส์นะครับจะมาไลฟ์แผนธุรกิจระบบกลางของบริษัทนะครับให้กับคนที่ยังไม่เป็นสมาชิกอินดีมเนี่ยก็สามารถจะดูย้อนหลังได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่ฟังแล้วนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ตัดสินใจนะครับ วันนี้เราเจอสถานการณ์โควิดนะครับ ก็อยากให้พี่ๆน้องๆเนี่ยได้มองเห็นธุรกิจเนี้ยนะครับ ถ้าไม่ใช่พี่ก้องนะครับ ผมคงไม่ทำถ้าไม่มีคนสำเร็จ ไม่มีคนปลดหนี้ ก็ไม่มาทำแต่วันนี้ธุรกิจอินดีมมันเติบโต มันปลดชีวิตเรา มันทำให้เรามีรายได้กระเป๋าที่2กระเป๋าที่3เพราะวันนี้ใครๆก็ทำได้นะครับ วันนี้ผมพิศิษฏ์นะฮะใครที่แชร์คลิปนี้ไปพี่ก็สามารถติดต่อได้นะครับ วันนี้ผมพิศิษฏ์ก็ขอสวัสดีครับ